ทันทีที่มีข่าวลึกลับจับประเด็นร้อนสำนักข่าว INN
สวัสดีครับการเมืองฟันธงวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านได้มีมติอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าจะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีรายบุคคลอีกประมาณ5คน โดยกฎหมายกำหนดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นสามารถทำได้ตามมาตรา151ของรัฐธรรมนูญ กำหนดให้ กระทำได้ปีละ1ครั้ง ซึ่ง สมัยประชุมของปีนี้จะสิ้นสุดในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นการยื่นในวันที่ 25 มกราคมก็น่าจะสามารถจะอภิปรายไม่ไว้วางใจกันเสร็จสิ้นก่อนที่จะมีการปิดสมัยประชุมอย่างแน่นอนอันนี้เป็นรายละเอียดเบื้องต้นที่จะต้องติดตามกันแต่ว่าถามว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะส่งผลอะไรต่อรัฐบาลมากไหมก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากเสียงของฝ่ายค้านที่มีประมาณ212เสียง กับฝั่งรัฐบาลที่มีอยู่ประมาณ272เสียงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนักเว้นเสียแต่ว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านมีข้อมูล เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลวหรือว่าส่อไปในทางทุจริตของท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีทั้ง 5-6 คนที่จะถูกอภิปรายนั้นค่อนข้างชัดเจน มันก็อาจจะสั่นสะเทือนสถานะของรัฐบาลได้บ้าง แต่ดูไปแล้วตอนนี้ก็ยังบอกอะไรไม่ได้มากเพราะว่า ฝ่ายค้านยังไม่บอกว่านอกเหนือจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วคนที่จะถูกอภิปรายอีก 4-5 คนหรือว่า 5-6 คนนั้นเป็นใครบ้าง จะซ้ำกับคนที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อครั้งก่อนเมื่อปีก่อน ก็คือที่มีอย่างเช่น พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาคุณดอนปรมัตถ์วินัย ท่านรองนายกวิษณุเครืองามท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและก็ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งเดิม 5-6 คนนี้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ณปัจจุบัน ทั้งหมดก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วก็มีท่านดอนปรมัตถ์วินัยจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมีตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเพิ่มขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่งเพราะฉะนั้น ทั้ง 5-6 คนนี้ก็อาจจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจซ้ำอีกก็ได้หรืออาจจะเป็นคนใหม่ เป็นทางฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์อย่างคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หรือว่าเป็นฝั่งของพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกุลหรือว่าคุณศักดิ์สยามชิดชอบซึ่งแล้วแต่มันมีประเด็นกันอยู่ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าพรรคฝ่ายค้านมีข้อมูลอะไรมากน้อยแค่ไหนซึ่งผมได้ไปพูดคุยมาจากแกนนำของพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าเบื้องต้นตามยุทธศาสตร์เนี่ย การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เนี่ยจะมุ่งไปที่ตัวท่านนายกรัฐมนตรีและก็ทีมงานของท่านนายกรัฐมนตรีและพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นจะไม่แตะไปที่พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆด้วยเหตุผลว่าการตีแค่กลุ่มเดียวมีโอกาสชนะมากกว่าถ้าบาดแผลนั้นลึกเพียงพอมีข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนเพียงพอ ประชาธิปัตย์และก็ภูมิใจไทยอาจจะสละเรือได้ด้วยเหตุผลแค่นี้ผมเลยถามต่อว่าแล้วใครบ้างที่จะโดนถ้าเป็นมุ่งไปที่นายกรัฐมนตรีและก็ทีมงานที่มาจากตัวนายกรัฐมนตรีเองและก็พรรคพลังประชารัฐเขาบอกเลยว่าคนแรกที่จะโดนแน่ๆคือท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนนี้เคยโดนอภิปรายมาแล้วเมื่อปีก่อนรอบนี้ก็จะโดนอีกเหตุผลที่โดนเขาบอกว่าหนึ่งคือเรื่องของการต่อสัมปทาน รถไฟฟ้าสายสีเขียวที่กำลังมีปัญหาอยู่ยังไม่มีข้อสรุปอันนี้หนึ่งประเด็น มีประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวการอนุญาตให้คนเข้ามาในประเทศเพื่อทำงานแล้วกลายเป็นต้นตอของการระบาดโควิดระลอก2เป็นอีกหนึ่งประเด็นแล้วประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของบ่อนการพนันที่มันก็มาจากโควิดอีกนั่นแหละแต่ว่าก็คือที่ต้องบอกว่ารัฐมนตรีมหาดไทยต้องรับผิดชอบเพราะว่าเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองเป็นผู้ดูแลพื้นที่เป็นผู้ที่จะต้องให้ เซ็น อนุญาตหรือไม่อนุญาตเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งบ่อนเป็นการชั่วคราวอะไรต่างๆอันนี้เขาบอกว่าท่านรัฐมนตรีมหาดไทยต้องรับผิดชอบอย่างน้อยๆ3เรื่องอันนี้คือที่จะต้องโดนคนที่1คนต่อมาก็คือคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอาจจะโดนเพราะว่ามีประเด็นเกี่ยวเนื่องเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจหลายประเทศกดดันมีการตัดสิทธิ์ทางการค้าอะไรต่างๆมากมายและก็รวมถึงเรื่องถูกโจมตีเรื่องสิทธิมนุษยชนในช่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มราษฎรอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่คุณดอนปรมัตถ์วินัยจะต้องถูกอภิปรายซ้ำอีกหนึ่งครั้งอันนี้2คนและที่ยังเป็นคนเดิมจากเมื่อปีก่อน คนที่3เขาบอกว่าอาจจะเป็นคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแน่นอนเมื่อชื่อว่ากระทรวงแรงงานปัญหาก็คือมาจากปัญหาการบริหารจัดการในส่วนของแรงงานต่างด้าวที่เป็นต้นเหตุของการระบาดโควิดระลอก2นั่นเองสำหรับคุณสุชาติชมกลิ่น คนที่3ขออภัยคนที่4ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาอันนี้ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจปัจจุบัน อาจจะโดนเพราะว่าเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาโควิดระลอกใหม่ค่อนข้างล่าช้าแล้วก็อาจจะโดนในเรื่องที่ว่ามันไม่ครอบคลุมหรืออาจจะไปเอื้อประโยชน์เพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอันนั้นก็จะทำให้ท่านสุพัฒนพงศ์โดนอภิปรายไม่ไว้วางใจไปด้วยแล้วก็ คนที่5เนี่ยเขาบอกว่ากำลังชั่งใจอยู่ ระหว่างคุณณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมว่าคนใดคนหนึ่งอันนี้ก็ต้องรอให้พรรคเพื่อไทยเคาะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงถามว่ามีไหมคำตอบคือเขาบอกว่ามีเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องฟังในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆโดยเฉพาะก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาชาติถ้าพรรคร่วมฝ่ายค้านมีข้อมูลคนอื่นๆที่มันเพียงพอและก็ชี้ชัดว่ามีการบกพร่องในการบริหารราชการแผ่นดินหรือสอบไปในทางทุจริตมากกว่าคนที่พรรคเพื่อไทยเลือก ก็จะเอาเป็นคนของที่พรรคอื่นๆเสนอมาได้เช่นกันเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการดูว่าเคาะบทสรุปแล้วใครบ้างที่จะถูกอภิปรายแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าการบริหารจัดการเวลาในส่วนของการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะครั้งก่อนฝ่ายค้านเคยพลาดเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเวลา ยังไม่ทันได้อภิปราย ตัวบุคคลคนสุดท้ายเลยเวลาหมดไปก่อนสำหรับครั้งก่อนเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ต้องมาบริหารจัดการเวลากันให้ดีระหว่างพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคเสรีรวมไทยและก็พรรคประชาชาติเป็นหลักอันนี้ก็ต้องติดตามดูในส่วนของเรื่องของการบริหารเวลาแต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มันมีกระแสข่าวค่อนข้างมากเกี่ยวกับเรื่องว่า มีการลดบทบาทของสสบางกลุ่มบางคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีความเชื่อมโยงกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ อดีตประธานยุทธศาสตร์ของพรรคที่ได้ลาออกไปแล้วแล้วก็เตรียมตั้งพรรคใหม่เขาบอกว่าสสบางกลุ่มกลุ่มนี้ อาจจะ ย้ายพรรคไปร่วมงานกับคุณหญิงสุดารัตน์ในอนาคตก็เลยทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ บางคนอย่างเช่นคุณสุทินคลังแสงคุณหมอชลน่านศรีแก้วคุณจิรายุห่วงทรัพย์หรือว่าท่านอนุดิษฐ์นาครทรรพ 4 คนนี้เดิมทีเคยอภิปรายเป็นขุมกำลังหลักของพรรคแต่เขาบอกว่ารอบนี้อาจจะ ถูกเรียกว่าลดบทบาทลงไปการทำหน้าที่ก็อาจจะให้เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่ในการอภิปรายแทนก็ต้องรอดูกันว่าพรรคเพื่อไทยจะมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับสถานการณ์ภายในให้มันนิ่งให้มันมีเสถียรภาพเพื่อที่จะไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อที่จะไปซัดกับฝั่งรัฐบาลได้มากน้อยแค่ไหนเพราะถ้าไม่สามารถบริหารจัดการในตรงส่วนของพรรคเพื่อไทยเองได้ โอกาสที่จะไปซักฟอกรัฐบาลจะไปล้มรัฐบาลมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนว่า5คนที่ผมพูดมา จำนวนนี้จะต้องถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจการเมืองฟันธงวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่สวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อนสำนักข่าว INN.